ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มือลั่นเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมด้วยผม Miking Channel แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเล่น skin ใหม่ชุดเอ้ยไม่ใช่ไหนครับ skin เก่าเอาใหม่ ชื่อว่า Tooth Fairy ของแพนด้านั่นเองนะครับ
You let me in, let me in, yeah.
ก็จะมาเล่นจากกล่อง จากกล่อง login สิบอันนะโอเคนะ โอเค ลดเสียงนิดนึง เจอใครอะเรียวมะ เรียวมะโลตันด้วยนะ เมื่อกี้ไม่ได้คีปกะจะเอาคีปนะฮะเมื่อกี้ ทำไม โอเค อันนี้ทีมก็ไม่มีแทงนะ แล้วก็ไม่รู้ว่า จะผ่านอันนี้ไปได้หรือเปล่า คือเดี๋ยวม้ามันบัฟมานะสามารถถ้าพุ่งโดนฮีโร่หรือคีปน่ะ ก็จะพุ่งได้สองรอบนะ ถ้ากลับหลังพุ่ง หมายถึงตีลังกานะ ก็เรียวมะโลมนะตอนนี้ โดน first blood นะฮะ อันนี้เรา เอ่อเอาอันนี้ดีกว่า เบา อาจจะเบานิดนึง แต่ก็อึด นะฮะ อึดหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็เปิดรอเพื่อนเลยนะฮะ เขาเสียฟิก ก็คุ้มละ โอเคฮะ ไปต่อ เดี๋ยวสิ ไม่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 นะไม่นะ ทิ้งให้เพื่อนเรานะ <laughs> ทิ้งภาระเพื่อนเราไม่มี skill แล้วอ่ะเพื่อน โดดทับซะเลย อ้าวเพื่อนเราตาย โอ้ไม่ เราจะตายวันนี้เออเรียบร้อยนะคะ ไม่รอด เรามาสามารถพุ่งได้อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่า ไม่โดน เพราะโดนนกน้ำเมื่อกี้ ได้นะ โอเคสวย โอ้โห มากันกะ ไม่เป็นไร โอเค โอเคหรือเปล่าไม่รู้ โอ้จะตายจะตาย โอ้โห โอ้โห เจ็บหนัก นี่อยู่เล่นดีกว่า เลือดไม่พร้อม อุ๊ย โดน โอเคนะ ครึ่งหลอด เมื่อกี้เราอยู่ตันมาจากเลนบนนะ ก็จะตันนานมาก ข้ามแมปก็นานอยู่นะ เกือบห้าวิ เดี๋ยวมาเขาก็จะรวยหน่อยนะ ว่าเขาได้สองเลนเลยนะ ดูดิ ตังขึ้นนำจัดเลย ตังเท่าป่าแล้วเลย ปล่อยเพื่อนไว้รับกรรมนะฮะ หรือว่าคนที่รับกรรมจะเป็นเรา แล้วก็รอนะ เพราะว่าเขามีแบทแมน แบทแมนเอากอนเล็กเสร็จแล้ว โอ้ยแหลก ยายายา โอเค อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ช่วงนี้คนเล่นแบทแมนเยอะนะหลังจากที่ อัปเดตแพทมา นะฮะ สวยเพื่อน สวยไหมนะต้องได้เลยแหละ ไม่ได้นะ โอ้โห โอ้เขาฮิวได้ อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ โอ้โห ไม่ทันนะ เอาว้าวกลับไว้ก่อน โอ้ยแหละ โอ้โห เน็ต เน็ตไปแหละ เน็ตไปแหละ นั่นไง โอ้โห จบเลย ไอ้บ้าเอ้ย กากจัดเลยนะฮะ หนูครึ่งหลอดแล้วนะ แรงมากนะฮะ โดนตามอีก กลับบ้านแหละ แตกนะเนี่ยป้อม โอ้โห เราตีไม่เข้าเลยนะ เพื่อนต้องมาแล้ว สวย ตันโดนนะ แต่ไม่ไกลมาก เอา <laughs> ตกใจ เพื่อนกลับเลนไปเถอะเพื่อน เรารู้ว่านายจะสลับแต่ว่าเราสู้ไอ้นั่นไม่ได้ ถอยก่อนนะ โอเคเพื่อนเราได้ ได้แต่แอซิด อ้าว flicker มาทำไมเนี่ย ถามจริง ไม่ได้สัก kill assist ก็ได้แค่ assist เดียว เกมนี้ดราม่ามาก เฮ้ยตายแล้วนะ เรียบร้อย กลาง โอเค เราจะก็เดินตามเพื่อนนะ เพราะเรากลัว กลัวตาย โดนตัน อย่า อย่า อย่าจับเรา เฮ้ย ด้านหลัง โดนล้วง เฮ้ย เลี้ยวมามา ไม่นะ อย่าฆ่าเรา ไม่ ไปแล้วจ้า เอาใหม่ ไม่ ไม่ เฮือ เฮือ อย่าตามเรา ไม่นะ ไอ้ย แค้น มันแค้น สวย โอ้โห เก่งเลยอะ เก่งตูด โอเค เกาะไฟก็พอแล้ว โอ้โห แล้วจะวาร์ปทำไมเนี่ย งงจริงๆ เฮ้ยเพื่อน ไอ้นั่นเพื่อน มันจะตายแล้วเพื่อน เพื่อนเราไม่ได้นะฮะ แล้วก็ต้องตาม มันอยู่ไหน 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 แทงนำเลย แทงก็บาแล้ว โอ้โห ได้ ได้แค่คิวเดียวเอง ทั้งเกมนะ ก็น่าจะเป็นทั้งเกมแหละ ได้แค่คิวเดียว โอ้ my god เอามังกรเถอะเพื่อน เฮือ น่าจะเห็นแล้วแหละ ขณะนี้ แต่ว่าตังเรานำอยู่ห้าพันเลยเลย แต่ตังผมตามสุดนะเนี่ย โอ้โหเศร้า ไม่เป็นไรฮะ ว่าเราไม่ได้คิว หรือเปล่า หรือเราตายเยอะ หรือว่าเราเล่นไม่เป็น เฮ้ย โอ้โห ต้องรีบหนีนะฮะ เดี๋ยวตายอีก ขี้เกียจตายแล้ว ตายมาเยอะแล้ว ถอยเถอะเพื่อน น่าจะโดนนะโคตรแรง ไม่รู้จะว่ายังไงอะแล้วก็สายดันป้อมอย่างเดียวนะแบทแมนน่าจะเข้าหลัง เราต้องรีบออกห่างจากเพื่อน อยู่ข้างหน้าเว้ยเฮ้ย ต้องไป ดาวิวกลับบ้านแล้ว ขอคีบเถอะเพื่อน ไม่ไม่ไม่เพื่อนไม่ โอ้โห เพื่อนได้คีบนั้นนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เราต้องเล่นเกมแบบแฮปปี้ เราจะไม่เครียดนะฮะ เราจะไม่หัวร้อนเด็ดขาดนะครับ ไม่หัวร้อนหรือเปล่านะโอ้ไม่นะ ตูม ตูม โอ้โห ไปชึบ โอ้ อยากได้บนอ่ะ ขอเหอะ ขอแจมแล้วกัน อย่างน้อยขอแจมด้วยแล้วกันนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเฮ้ย โดน โดนนั่นน่ะ แต่ว่าขอแอซิดก็พอ อย่า อย่า อย่าจับเรา ไม่ ไม่ คิวเลนไปแล้ว เอ้า เราวิวหาย ฟิกเกอร์ออกเลย คีบอยู่นู่นเพื่อน โดดทำไม มันจะมาแย่งแล้วแหละ ผมว่ามันต้องแย่ง โอเค ไม่ได้ กลับบ้านแป๊บ มันเก็บไว้ อะไรวะ มันเละอะไรวะ อ่านไม่ออก ใครอ่านออกก็ ช่วยพิมพ์ไว้ด้านล่างนะฮะ นี่นะ โอเค มันหาย น่ากลัว ก็เกิด เรา เราจะ ไม่ตีใครทางนั้นฮะ เราจะก็จะเข้า แล้วเราก็จะออกเลยนะฮะ เข้าไปเอา assist นะฮะ แค่นั้นแหละ เราถึงไม่ได้ kill ไง รู้แหละทำไมถึงไม่ได้ kill โอ้ย แต่ละตัว ป้าบไม่โดน วู้ ได้แล้วเว้ย ดีใจสุดขีดนะฮะ ไม่รู้ว่าจะดีใจไปทำพรื้ ชึบ เฮ้ยบนอยากไปบนอ่ะ แต่ เราจบเลยได้ไหมเนี่ย เราต้อง เอา ลาวิวโอ้โหไม่ได้ ตีป้อมสิครับรออะไร คีบไม่เข้า เอ่อ เฮ้ยคีบบอลคีบบอลจะมาแล้ว คีบบอลมาแล้ว เฮ้ยคีบไม่เข้าเอ้ยคีบเข้าแล้วสวยสวยสวย ก็มาดิครับโอเคครับ โอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ถ้ากดกระดิ่งไว้ก็ดีนะ โอเคสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม